ก็
ต้องถ่ายถ่ายโลก
ไม่เห็นงานก็
แล้วจักหนา
เอาเอาไม่เห็นงานก็
อีเขาอีมึงคนหรอวะสะ
เดี๋ยวไปแล้ว ผมเมื่อเขาห้องน้ำ
เขาแง่แก้วน่ะเพิ่นอันนั้นบ่
อะไร
เพิ่นอ้อมเพื่อนเพิ่นนั่นบ่
บ่เท่ตัวตัวเก่าออกมาดิ
ทางเหนือน่ะบ่
ทางเหนือนะขางเหนือนะ
อ่าขางเหนือกับทางหน้าบ้านเนี่ยบ่
แม่น ทางหน้าบ้าน
มันแข็งน้ำแล้วแข็งไว้อยู่เนาะ แข็งไว้อยู่เนาะ คนน่ะ
สเต็กมันสองร้อยมันนะ
อะ
สองร้อยสเต็กสองร้อยเก้าบ่
ไป
มันแห้งไว้มันแข็งอย่างเงี้ย สองร้อยสี่สองร้อย
อ่ะมึงมาสามคนมึงเนี่ยบ่สองคนมึงบ่
หื
มาสามคนมึงบ่
คนบักนาน้อยเนี่ย
โอ้ยอยู่พุ่นน่ะ
บี้เนี่ย
บ่
อืม แม่เขายังกวดไล่นี่นะมาหาใบไม้ข้างมันยังกวดลงไง
เออไม่ไม่ไม่
มันกวดไล่นอนมันจะฆ่าแต่ใบไม้
ค่าค่ายังเลย
อันนี้เขาเคลียร์ไปคือมือเดี๋ยวนี้บ่
ฮะ
ทางทางน่ะเขาเคลียร์คือกันทางนั้นน่ะ
ทางไหน
อันนี้ทางหลังมันผู้เดียวเดียวไปทางหลัง
กวดด้วยกันเนี่ย
อ่า
แต่เขาบุกกวดคือข่อย เขากวดเขากี่ข้านกวด
อืม
มีเนี่ยบุมีเนี่ยโอ้ยกูเห็น
ซื้อส่งเล็กสองล้านบ่มีหรอ <laughs> ซื้อก่อยซื้อมาเขาบ่เห็นต่อการสินเนาะ
ฮะเนื้อไก่มันกินนะเขาบุขา
วันแรกเขาก็เหยียบได้เนาะ
ได้ เนื้อมันแรงเหยียบได้
รถ บ่ให้บ่ให้รถเขาเท่านั้นแหละ รถเหยียบบ่ได้มันบางเนาะ
แข็งไว้โอ้ยหนาอยู่ได้เนี่ยบ่ได้บางได้
มันบาง
งาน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 
สิบเส้นได้อยู่ได้
เช่น
เส้นไหนนะบ่ได้บางได้
เช่นว่าไง
ตะกี้ว่าสิขุดอันออกถึงวะ
พูดยัง
ขุดซะก่อนจะเทเนาะตะกี้ว่าขุด
โอ้ยมันหนาบ่แห้งแล้วเนี่ย
น้ำแห้งเนาะขุดเดียง
บ่ขุดดินออก
แล้วเบิ่งด้วยตัวนั้น มันสั้นมันสั้นหลายมันได้จ้ะปะ
บ่ขุดดินออกหั่นนะ
ล่างประตูจ้ะ
จะเทมันออกนะ
โอ้ มันแม่ผูดมันขึ้นไปแล้วเขาได้สิบเส้นพุ่น
อืม เช่นเนาะ
กูว่ากูไปคล้องว่าสิเซ่ได้เขาเกี่ยวนั่นก็ยาซากัวนะ
อืม
มันเขาสิเทเขาต้องมาขุดกัวอันนี้เขาบอกมาขุดกัว
ปูนเรือลายมันขุดมันเมื่อยได้
อืม
หกคิวเนาะแก้วไปหกคิวบ่
หาคิววะ
À kêu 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 về kêu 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 về kêu số pha mọ kêu người mọ
ที่คิวจักร้อยอ่ะ
ฮะ
kêu số pha
คิวเท่าไหร่
จังหวะแม่นพัน
số pha ngư pha bẹp bỏ
พันพันกว่าบาทปะ
พันแปดได้แต่เก่านะ
cái không bẹp đi bố người
อยู่ว่าพันแปดเลยหรอปะ
พันแปดเขาเอานะมาที่ห้องสายพัน
em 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 đã bỏ vào bu số pha bỏ.
มันจะไปกรุงเทพเหรอว่าด้วยมันก็ไปน้ำมันบ่
ไปกันนะ
โอ้จูงรถออกคือก่อนทำจะปัด
ลูกมันที่เก้าอย่างเงี้ย
บ่ งานมันหลายบทตุนเนาะ
ฮะ
มึงแล้วเขาเขาเขา
งานมันหลายเนาะ
โอ้ยมือตรงนั้นนะ
เขาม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 าให้ขักงให้ให้ขัก
ฮะ
ไม่ให้ขักให้ขักให้
ผักบูดงาน
เอา
มีความ
พอหน่วย
เฮ็ดก็เฮ็ดจบเจียตัว
เฮ็ดบิดเบีย
เฮ็ดพ่อแล้วมือบ่ได้บ่ได้ก็เฮ็ดคักเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขักมันก็ยากเลยผู้ให้ขักอ่ะ
ปัดเขาคอนะ
เฮ็ด เฮ็ดให้ไปเฮ็ดให้ผู้อื่นนั่น เฮ็ดให้มันดีกว่าเฮือนเจ้าของ
อ่า
เฮ็ดโยเฮ็ดโยงามอ่ะ
ของเฮาก็ยากว่า
เฮาเป็นอะไรก็สร้างหัวมัน
หน่วย เอื้อนสร้างเราเป็น
เฮ็ดอย่างมึงเอา เฮ็ดมึงเอาสิ
ไปเบิ่งแหน่เฮือนมันน่ะ
เอื้อนมาคักได้ของตึงนะ
บ่บ่บ่เอองามมึงงามมึง เออเป็นคนหนึ่ง
เอื้อนมันก็คักอยู่ได้ไหม
ฮะ
ขักขักดู
อยู่นี่ยังสิเฮ็ดใหม่อยู่
อ่ะ
ยังสิรีโนเวทใหม่อยู่
บ่มีเฮ็ดก็ยังไม่ได้เฮ็ดก็
เอื้อนมันก็ยาวกว้างเนาะเอื้อนมันก็เนาะ
ยังสิเฮ็ดหลังคอหลังคาใหม่อยู่เฮือน
อืมเฮ็ดไม่งาม ทางเนี้ยบ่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 เสียเสียการใส่ก็ เองเลย สบาย เรื่องสร้างบ่งามเรื่องคนงามสิบ่
นี่เนี่ย บ่ค่อยงามหรอกเฮือนสร้าง
เพราะบ่บ่มีเฮ็ดก็
เอื้อนสร้างบ่
มีแต่ บัตรแล้วเฮ็ดนำใดก็ได้
บัดแล้ว อันนี้กูว่าบัดแล้วได้สิเทน่ะบัดแล้วอยู่นะ
อันใด
กูว่าบัดแล้วยังสิเทกันบ่พอกันเลยกูว่า มันบ่เทเกียดออกมันว่ะแต่มันแล้วนะซึ่งว่า ว่างแล้วมาเทใส่รถ
เห็นป่ะ โอ้
พวกทางใต้เด้อ
เขาไอ้เขาไอ้บู
เขาทางใต้อยู่เด้อผู้ มีอยู่เขาทางผู้
ใช่ใช่ป่ะ
ฮะ
แจ้งตัว
ใช่อันนี้
เออ
เออทางใต้นอนสะเทมยาดิเอาไปเลยเลยมันจับบ่ได้มันจับบ่ได้นุ้ย
จะจะบ่จะบ่
มันมันบ่ได้
มือมามา มากำบ่
จับบ่ได้
กำกำไม่ไหวจะบ่
เรียบร้อย
ได้บ่นี่นะ
เนี่ยแหละ
บ่
ขอผู้ใหญ่ไอ้กิว
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบไหนอีก
บ่แล้วบ่จักได้เอาแล้ว
เออ